สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนจอไป อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวเราจะมาเช็คกัน หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างมากที่สุด เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสกัน ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ปากกาให้ดูนะคะ ปากกาใช้ได้นะคะ ตัวนี้ชาร์จไฟเข้า 1.94 นะคะ สัญญาณซิม สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ ปุ่มล็อกกดได้ ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่นทำงาน เดี๋ยวเราจะมาเช็คสแกนนิ้วแล้วก็สแกนใบหน้ากัน สแกนนิ้วได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้า ตัวนี้สแกนหน้าได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คกล้องหน้ากล้องหลังกัน ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ แฟลชใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะมาเช็คบันทึกเสียงกัน เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
อ๋อเออพี่ลืมเอาซ่อมอะ
เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม
เออ
ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
รู้แล้วว่าพรุ่งนี้ค่อยคืนแต่จะโทรมาบอกไว้ก่อนว่าลืมเอาไปให้
บันทึกเสียงได้ยินนะคะ ต่อไปเราจะมาเช็คลำโพงบนลำโพงล่างแล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ
ต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจัน137 บริการนี้ไม่คิดค่าบริการค่ะ
ลำโพงบนได้ยิน ตัวนี้เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ
ตรวจสอบข้อความ ค่าบริการกด1ยกเลิกข้อความและการ
ลำโพงล่างใช้งานได้ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ